มา แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่หนวดหมึกนะ เป็นหนวดหมึกแห้งนะ อย่างนัว อื้อหือ แกงหน่อไม้สด ใส่หมูแล้วก็ใส่หมึกแห้งนะ อร่อยนัว อื้อหือ แจ่ว แจ่วมะกอก หมูทอด หมูทอดของลูกกินเหลือ ทำน้ำก่อน อื้อหือ แจ่วมะกอก ครับ แซ่บแจ่ว หนวดน้อยๆ นะ ทอดกรอบๆ แซ่บเด้ อื้อหือ อยากจะบอกว่านัวมาก หนวดน้อยๆ อื้อหือ แซ่บ หนวดปลาหมึก มันเพิ่มความนัว เพิ่มความนัวให้แกงหน่อไม้ มันไม่ได้ออกเค็มขนาดนั้นนะ มันจะเป็นนัวๆ หอมๆ แจ่วนี่ต้องนึ่งปลา